คุณผู้ชมคะ ถ้าอยู่ดีๆ พื้นที่บ้านเรานะคะ ซึ่งผังเมืองกำหนดว่าให้เป็นพื้นที่สีเขียว แล้วจะมีการก่อสร้างโครงการโรงงานรีไซเคิลขยะอุตสาหกรรมเกิดขึ้นในพื้นที่ คุณผู้ชมจะยอมไหมคะ ชาวบ้านตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ ล่ารายชื่อจำนวนกว่า 1,200 คนค่ะ ไปยื่นให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ว่านั้นยุติยกเลิกโครงการก่อสร้างโรงงานรีไซเคิลขยะอุตสาหกรรมในพื้นที่เกิดขึ้นค่ะ ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตนะคะว่า พื้นที่ของชุมชนเป็นพื้นที่สีเขียวที่จะไม่มีการก่อสร้างโรงงานใด ๆ เกิดขึ้น แต่เหตุใดเทศบาลเมืองทับกวางจึงมีการออกเทศบัญญัติให้สามารถมีการจัดตั้งโรงงานรีไซเคิลขยะเกิดขึ้นได้ นี่คือความกังวลของชาวบ้านค่ะ ว่าจะนำมาซึ่งผลกระทบทั้งด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสุขภาพ และก็ปัญหาอื่น ๆ ในอนาคตที่อาจจะตามมาได้ จึงอยากจะให้มีการยุติโครงการนี้ในพื้นที่ไปค่ะ ดิฉันลงพื้นที่ไปสำรวจพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะคะ พบว่าใกล้เคียงกันไม่ถึง 500 เมตรค่ะ มีโรงเรียนนั้นตั้งอยู่นะคะ โรงเรียนนี้มีนักเรียนกว่า 400 คนค่ะ สอบถามความเห็นของผู้ปกครองบางคนนะคะ ที่บอกว่าถ้ามีการก่อสร้างโรงงานรีไซเคิลขยะเกิดขึ้นจริง และอยู่ใกล้กับโรงเรียน ผู้ปกครองมีความเห็นอย่างไร หลายคนบอกเลยค่ะว่าต้องย้ายเด็กหนีจากโรงงานนี้ แต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าถึงย้ายไปเรียนโรงเรียนใกล้ๆ แต่ว่าผลกระทบ ทิศทางลมกลิ่น มันก็อาจจะตามไปได้ นี่คือข้อกังวลของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีรับเรื่องค่ะ แล้วก็สั่งให้มีการตั้งคณะกรรมการทบทวนเรื่องนี้นะคะ ซึ่งรอติดตามค่ะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรค่ะ